สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ วันนี้เป็น ช่วงแรก <laughs> นี่คืออะไร ช่วงแรกคือคือครั้งแรกนะคะ
ใช่ ครั้งแรก
วันนี้พาน้องน้องออมนะคะมาแนะนำตัวเนาะก็น้องออมเป็นใครคะ
อ่าเป็น technician ใหม่คนใหม่
นะเทคนิชเชียนคน
บริษัท Beauty Pro ค่ะ
ใหม่ นะคะแล้วก็ เห็นอย่างเงี้ยไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าน้องเขาจบเคมีนั่นเองนะคะก็น่าจะได้มาช่วยงานโดยตรงนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในในในระหว่างที่นายกำลัง train น้องออมอยู่นะคะวันนี้เราก็มายกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างแล้วก็อ้างอิงจากที่เราเรียนมาถูกปะ
ใช่ค่ะ
นะครับที่ที่นายสอนไลฟ์สดมานั่นก็คือตัวเคราเซฟนั่นเองนะคะแต่ มีคำถามนะคะน้องออมว่า ลูกค้า จริงๆพี่อามคิดว่าลูกค้าน่าจะเข้าใจผิดด้วยแหละว่าประมาณว่าลูกค้าถามว่าตัวเคราเซฟกับตัวมาฟีเซียเนี่ยอันไหนใช้ดีกว่ากันนะคะ
อืม
น้องออมตอบไหม
ทั้งสองตัวมันใช้ไม่เหมือนกันค่ะตัวมาร์คฟรีเซียก็คือเป็นมาร์คส่วนตัวเคราเซฟเป็นตัวที่ช่วยปกป้อง
อ่า อ่า
ให้เส้นผมแข็งแรง
อ่า
อ่ามาทำสีหรือทำเคมีต่างๆเนี่ย
ก็คือช่วยปกป้องนะคะช่วยบำรุงปกป้องนั่นเองสรุปก็คือตัวมาร์คฟีเซียนะคะไหนลองเอายกยกขึ้นมาดูดิมาร์คฟีเซียของเรานะคะ
ทำให้ผมไม่เสีย ใช่ มาร์คฟรีเซีย
มาร์คฟีเซียนี้น่าจะคุ้นเคยกันทั้งประเทศแล้วนะครับก็ตัวนี้คือทรีทเมนต์บำรุงนะคะอบไอน้ำทำสปาได้หมดเลยนะคะผมแห้งเสียนะคะแต่ตัวเคราเซฟตัวนี้ก็คือเขาทำมาในรูปแบบของทรีทเมนต์เหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการปกป้องในเรื่องของการทำเคมีนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเคมียืดดัดนะครับสีฟอกยังสามารถช่วยปกป้องได้เลยนะครับก็ เราใช้ สระนะครับหมักก็ปรับเตรียมสภาพผมก่อนที่ที่จะทำเคมีนะครับแล้วก็สามารถใช้เซฟปลายผมผสมครีมยืดดัดเพื่อกันไม่ให้ผมช็อตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเขารูปแบบทรีทเมนต์เหมือนกันแต่ว่าการทำงานแตกต่างกันนะจ๊ะก็ วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรก็อธิบายนิดนึงนะคะ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญเราจะยกตัวอย่างที่นายสอนในไลฟ์สดไปนะครับก็คืออในเรื่องของงานยืดนั่นเองนะครับก็จะเป็นยืด
อืม
ที่มันแตกต่างจาก ยืดแบบปกตินะครับก็คือยืดผมเสียนั่นเองนะคะนางแบบตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ <laughs> ยังอยู่นะคะ
พยายาม
ยังอยู่ <laughs> นางนางแบบผมเสียเฉยๆนะครับก็คือยังไม่ได้เสียชีวิตเอง โอเคนะคะก็ จะยกตัวอย่างการยืดนะครับการยืดในที่นี้เหมือนเมื่อกี้ที่พี่อาร์บอกว่ายืดคือผมเสียนะครับ
ใช่
ซึ่งเราเทสให้ดูแล้วว่าถ้าลงครีมยืดจริงๆเป็นไงน้องออมสภาพ
ช็อต
ช็อตยุ่ยเลยนะเป็นหนังกระติกเลยนะคะอันนี้เรา
พัง
test ให้ดูแล้วว่านางแบบคนนี้คืออ่าโดนครีมยืดปุ๊บช็อตปั๊บเลย ก็เป็นเทคนิคปกป้องผมเสียนะคะก็คือการการยืดผมเสียนั่นเองนะคะในในขั้นตอนการบำรุงนะคะอันดับแรกเนี่ยก่อนที่เราจะยืดเราต้องทำอะไรก่อนนะคะน้องออม
วิเคราะห์สภาพเส้นผมของลูกค้าก่อนค่ะ
ถูกต้องปะนะคะเพราะว่าไม่ได้หมายไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้หมายความว่าทุกสภาพผมมาต้องยืดได้เลยนะหรืออะไรประมาณนี้นะคะมันก็ต้องมีการวิเคราะห์สภาพก่อนนะคะซึ่งนางแบบหัวเนี้ยเราวิเคราะห์แล้วว่าอาการเขาเป็นไงคะ
ใช่ ใช่ ก็สภาพผมเสียคือผมเนี่ยผ่านการฟอกการทำสีแล้วก็เคมีซ้ำซ้อนมา
ยับเยินสุดๆนะจ๊ะแล้วก็ทดสอบความแข็งแรงแล้วนะคะก็
ใช่ แรง
สรุปได้เลยว่าหัวเนี้ยยืดไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าเขาเรียกอะไรท่านในโลกแห่งความเป็นจริงคือยืดไม่ได้แล้วมันช็อตนะคะเปื่อยยุ่ยเลยนะคะแต่ทีนี้เราก็
ใช่ ใช่
test นะคะด้วยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานั่นก็คือเคราเซฟนั่นเองนะคะว่าเจ้าตัวเคราเซฟตัวนี้จะช่วยหน้างานนะคะในเรื่องของงานยืดงานดัดพวกนี้งานเคมีพวกนี้ได้มากน้อยแค่ไหนก็ไปดูต่อนะคะ
เคเลย
โอเคอันดับแรกสระผมก่อนสองรอบนะคะสระผมสองรอบนะคะในคลิปเราใช้แชมพู
ค่ะ อ่าแชมพูฟรีเซียค่ะ Chamomile Color ทีฟ
ฟิเซียคาโมไมล์ นะฮะ
ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็ช่วยเขาเรียกอะไรช่วยทำความสะอาดนะครับ
อืม
เส้นผมก่อนทำเคมีได้ได้ดีมากๆนะครับก็ทำความสะอาดแชมพูสองรอบนะครับจากนั้นก็เข้าขั้นตอนการปรับ
สมดุลเส้นผมด้วยเคลาเซฟ for Hair Treatment ของเราตัวนี้
นะ ด้วยตัวเคลาเซฟ นะฮะ ก็ใส่ให้ทั่วเนาะใส่ทั่วนวดให้ทั่วนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้
ค่ะ ห้านาที
ห้านาทีนะครับแล้วก็
ล้างออก
ล้างออก อืมล้างออกเสร็จแล้วนะครับก็เข้าขั้นตอนการยืดนะครับ step แรกของเราได้เลยนะครับ อ่าสระผมเสร็จปรับสมดุลเสร็จนะครับก็
ค่ะ เป่าผมให้แห้ง
นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมน้องออม
ไม่ได้ค่ะ
แห้งสามสิบก็ไม่ได้หรอ
วัดยังไงคะ
เออนะคะเราไม่มีเครื่องวัดว่าอ่าผมแห้งข่นาดไหนนะคะคือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็อ่าเราเป่าผมให้แห้งสนิทเลยนะครับ
ใช ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นก็ ใช้ตัวเคราเซฟนะครับ
เคลเซฟค่ะ
ก็คืออ่าเคราเซฟนะครับ ทาปกป้องบริเวณปลายผมบริเวณผมเสียอ่า
ปลายผม ผมที่เสีย ใช่
แล้วก็ช่อไฮไลท์พวกนี้นะครับผมสภาพอ่าสภาพบริเวณผมที่ไม่รอดไม่น่าจะรอดเนาะในเรื่องของงานยืดนะครับ ก็ใช้ตัวเคราเซฟนะครับ
ทาไปก่อน
อืมทาไปก่อนปกป้องไปก่อนนะครับ
ปกป้อง
ให้ทั่วนะจ๊ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปน้องออม
ค่ะ ทาเสร็จแล้วนะคะเราก็ผสมครีมยืดกับเคราเซฟด้วยว่าหัวเนี้ยผมเสียมากก็เลยผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยค่ะเพื่อ
หนึ่งต่อหนึ่งคือสูตรสำหรับผมเสียนั่นเองนะคะอืม
ผมเสีย ใช่
ก็ลงครีมยืดปกติถูกป่ะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าลงครีมยืดปกติให้ทั่วทุกช่อนั่นเองนะคะ อันนี้อันนี้นี่น่าจะมั่นใจได้เลยเนาะเพราะเรา test แล้วใช่ไหมครับว่าอ่ามันช่วยปกป้องได้ดีจริงๆนะครับสำหรับนางแบบหัวนี้นะนะคะเพราะว่าเรา
ใช่ ใช่ ใช่
test ให้ดูแล้วว่าตอนที่ test ครีมยืดคือช็อตจริงๆค่ะ
ช็อต ใช่
ยุ่ยเลยนะอ่าแต่ตอนนี้คือโอ้โหลงครีมยืดได้อย่างสบายนะครับสบายใจช่างนะครับ
อุ้ย
แล้วก็ลูกค้ารู้สึกมั่นใจแน่นอนนะครับ
ใช่
ด้วยตัวเคราเซฟนะครับ
ใช่
ก็ลงตัวครีมยืดให้ทั่วทุกช่อนะครับ
หลังจากนั้นนะคะก็ทิ้งเวลาให้ตัวครีมยืดทำงานสำหรับนางแบบหัวนี้เนี่ยจับเวลาไว้แค่สิบห้านาทีค่ะแล้วก็
สิบห้านาที
ใช่แล้วก็ทำการ
เช็คผม
เช็คผมก่อน
นะคะ เช็คผมในที่นี้ก็คือเช็คความยืดหยุ่นเนาะอย่างอ่าอย่างที่บอกว่าโอ้โหสภาพผมเช็คความยืดหยุ่นได้นะครับจากที่
อ่าใช่ อือหือ
test ครีมยืดแล้วช็อตนะคะไม่ต้องเช็คคือมันยุ่ยออกมาแล้วนะคะแต่หัวนี้เรา
ใช่
save ด้วยตัวเคราเซฟก็สามารถเช็คความยืดหยุ่นได้ที่ สิบห้า นาทีนะครับสำหรับนางแบบหัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสำหรับผมเสียหัวนี้นะคะ
อือหือ
โอเคเราเช็คสภาพผมนะครับว่ามีความยืดหยุ่นแล้วนะฮะก็
ใช่ แล้วก็มาล้าง
ไปล้างออก
ล้างน้ำเปล่าค่ะ
นะฮะล้างน้ำเปล่า
แล้วก็เริ่ม yellow ก่อน
โอเคนะครับหลังจากที่เราล้างนะครับน้ำเปล่าออกให้สะอาดเสร็จแล้วนะครับก็ซับผมให้หมาดเนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะเป่าไดร์แล้วก็หนีบเราต้องใส่ตัวไหนคะน้องออม
ใช้ Yellow Diamond
เซรั่มอืมตัวนี้ก็ช่วยปกป้องความร้อนนะครับแล้วก็เพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมด้วยนะครับก็ใส่เยลโล่ให้ทั่วนะครับจากนั้นก็
ค่ะ
เป่าไดร์นะครับแล้วก็หนีบตรงนั่นเองนะครับในในส่วนขั้นตอนของการหนีบเนี่ยนะครับจากที่นายสอนในในไลฟ์นะครับในไลฟ์สดก็
นี่ อ่าในไลฟ์ค่ะ
สำคัญเหมือนกันเนาะในในใน่ขั้นตอนนี้นะครับก็
ใช
เทคนิคง่ายๆเนาะจริงๆเราก็ดูแค่ช่วงบริเวณโคนผมถูกต้องไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
ว่าทิศทางของเส้นผมที่งอกขึ้นมานะครับเส้นทางของโคนผมเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ผมที่มันงอกขึ้นมาว่าเราต้องหนีบไปในทางทิศทางนั้นนะครับ ไม่ว่าผมจะงอกไปซ้ายไปขวานะครับ เราก็จะต้องหนีบตรงนะครับ ไปในทางทิศทางนั้นนะครับเพื่อเขาเรียกอะไรมันไม่เป็นการไปฝืนให้ผมมันมันเบียด
อืม มัน
เออมันหักนะครับหรือ
อ่า ใช่
มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมน้องออม มันจะเกิดถ้าเราไปฝืนฝืนการงอกของเส้นผมนะครับ แล้วก็ไปบิดเขาให้ตรงตรงโดยเขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็นธรรมชาติที่เขางอกขึ้นมาเนี่ย
อืม
หลังจากที่โคนผม ขึ้นมาใหม่อ่ามันก็จะมีอาการ
ขึ้นใหม่ อ่า
หักนะคะหรือว่าเส้นผมที่ขึ้นมามันก็จะเบียดนะครับ
ค่ะ
ระหว่างความตรงที่เราหนีบไว้นั่นเองนะครับ
อืม
มันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ก็คืออาจจะฟูได้ตรงช่วงโคนอะไรอย่างเงี้ยช่วงปลายช่วงปลายตรงช่วงโคนฟูอะไรอย่างเงี้ยครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญเนาะ
อ๋อ อื ม ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการหนีบนั่นเองนะครับ เราหนีบตรงเสร็จแล้วนะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนการ
หนีบตรงอืม
neutralize นะครับ ก็คือล็อกผมตรงนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ป้ายครีม neutralize นะครับ ให้ทั่วทุกช่อนะครับ แล้วก็ ตอนที่ป้ายเสร็จเนี่ยเราสามารถหวีได้นะครับ หวีให้ตรงเนาะแล้วก็ทิ้งเวลาให้ให้ผมล็อกตรงเนี่ย สิบห้านาทีนะครับ
สิบห้านาที
โอเคนะครับ ล็อกโกรก neutralize เสร็จแล้วนะครับ ก็
ล้าง
ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ น้ำเปล่า
ใช่
จากนั้นเราก็ กลับมาที่
ตัวเคลเซฟเหมือนเดิม
เคราเซฟนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่านอกจากจะช่วยปกป้องก่อนทำเคมีแล้วนะครับ
อืม
เขาก็ช่วยปรับสมดุลแล้วก็บำรุงหลังทำเคมีได้ด้วยนะคะนั่นก็คือเพิ่มความมั่นใจเนาะหลังหลังงานเคมีทั้งหลายนะครับก็ตัวนี้ช่วยปกป้องแล้วก็บำรุงได้อย่างล้ำลึกเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
หมักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบนาที
สิบนาที
แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกนะครับ
แล้วก็ล้างออก ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จขั้นตอนการยืดแล้วนะ
อืม
อ่า ก็บำรุงบำรุงต่อในเรื่องของการอ่าก่อนเป่าไดเซตทรงนะครับนางแบบคนนี้เราก็ใช้เป็น
อ่า hair oil ค่ะพีเซีย
ฟีเซีย hair oil นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ช่วยเพิ่ม
hair oil ใช่ ความชุ่มชื้น
ความชุ่มชื้นแล้วก็ความมีน้ำหนักเนาะเพราะเพราะอันนี้เราเราทำงานยืดถูกป่ะอ่าเราก็เพิ่มเพิ่มความมีน้ำหนักนะคะด้วยฟีเซีย
อ่าให้กับ ยืดใช่
hair oil นั่นเองนะครับ แล้วก็มีความเงางามมากๆนะครับ เป่าไดเซตทรงนะครับจริงๆแล้วขั้นตอนเป่าไดตรงนี้เป่าเฉยๆก็ตรงดิ่งทิ้งตัวแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
เป่าเฉยๆตรงดิ่งทิ้งตัวสวยมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราทำให้ดูนะครับว่า
อืม
ตัวเคราเซฟนะครับ ช่วยได้เนาะในเรื่องของงานยืดนะครับแต่ว่างานยืดธรรมดาก็จะกระไรอยู่นะครับเราก็เลยเอานางแบบที่ค่อนข้างที่จะยืดยากมากๆนะครับก็คือ
อ่า
test แล้วผมช็อตแน่นอนนะครับหัวนี้ก็ตรงพิวออกมา
นี่ไดเฉยๆนะเนี่ยแต่นี่เป่าเป่าเป่าแห้งเฉยๆใช่
รอบ นะใช่ไหมอ่าเป่า เป่าเฉยๆนะครับผมทิ้งตัว ดูความผิวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเงามากๆให้สังเกตตรงปลายผมนะคะน้องออม
ใช่ ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ไม่ช็อตเลย
ไม่มีช็อตจ้ะ อ่า งานนี้รอดไม่รอด
รอดค่ะ
รอดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับตัวเคราเซฟนะคะ
เหลือเซฟนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าน้องออมอาจจะได้ได้ทำคนเดียวแล้วมั้งนะอะไรอย่างนี้วันนี้พาน้องออมมาให้รู้จักก็ฝากน้องใหม่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยน้องออมก็ต้องได้ไปแนะนำนะครับแล้วก็ไป train product ให้กับพี่ๆช่างอีกหลายคนนะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะทำตัวเคราเซฟนะครับในรูปแบบของงานเคมีอื่นๆได้ด้วย
ค่ะ
ก็ให้ออมฝากอะไรไว้นิดนึงนะคะ
ก็ฝากผลิตภัณฑ์เคราเซฟตัวใหม่ของ Beauty Pro ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้ามีเทคนิค อัปเดตอะไรใหม่ๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเงี้ยเดี๋ยวน้องออมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Violet skies and countryside, it all comes flooding back to me in watercolor when we had each other, caught up in the memory of when we talk all night, drinking cheap white wine. I let you see my darkness, then I fell in love, but you gave me.